โดยเฉพาะในวันนี้จะได้กล่าวโดยหัวข้อว่าการทำบุญสุนทรทานนั่นคืออะไร เมื่อใครมาพูดว่า เรา ไม่รู้จักการทำบุญสุนทาน อย่างนี้มันก็เป็นการดูหมิ่น ดูถูกอย่างมากมายทีเดียว แต่เราก็ดูให้ดีเถอะว่า เราได้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าการทำบุญสุนทานนั้น อย่าง ถูกต้อง และครบถ้วน ถึงที่สุดหรือยัง ขอให้ท่านทั้งหลายถือเป็นหลัก ว่าเรื่องทุกเรื่องอาจจะพูดได้เป็นสองความหมายหรือสองชั้น คือพูดกันอย่างภาษาคนธรรมดาตามความรู้สึกของคนธรรมดานี่อย่างหนึ่ง และพูด ตามความหมาย ที่ลึกซึ้งในทางธรรม ตามความรู้สึกของบุคคลผู้เห็นธรรม นี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง และบางทีก็เป็นอย่างที่เรียกว่าตรงกันข้ามเอาเสียเลย การทำบุญ สุนทานนี่ก็เหมือนกัน ในความหมายในภาษาคนธรรมดาก็เป็นอย่างหนึ่ง ในความหมาย ในภาษาธรรม ของผู้รู้ธรรม ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่มันอาจจะตรงกันข้ามก็ได้ คือเป็นไป ด้วยความมุ่งหมาย ที่ต่างกัน คือฝ่ายหนึ่งเป็นไปเพื่อความพอกพูน สะสม ให้มันมากขึ้น อีกฝ่ายหนึ่งเป็นไปเพื่อขูดเกลา ปล่อยวาง ให้หมดสิ้นไป นี่มันอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเรียกได้ว่าตรงกันข้าม เมื่อพูดขึ้นมาว่าการทำบุญสุนทานนี่คืออะไร ดังนี้แล้ว ในภาษาคนก็คืออย่างที่ท่านทั้งหลายก็รู้สึกกันได้ เพราะได้ยินได้ฟังได้เห็นอยู่เสมอ ว่าการทำบุญสุนทานนั้นคือทำอย่างไร แต่แม้จะเป็นการ พูดและกระทำ อย่างในภาษาคน ก็ดูเหมือนจะยังไม่มีความสนใจกันอย่าง ลึกซึ้งถึงที่สุดหรือครบถ้วน การทำบุญสุนทานคืออะไร โดยทั่วไปก็เป็นเพียงการกระทำตามๆกันมา ที่บิดามารดาปู่ย่าตายายเคยกระทำกันมาอย่างไร ลูกหลานก็ทำอย่างนั้น มันก็มีเท่านั้นเอง โดยไม่ต้อง ค้นคว้าถึงความมุ่งหมาย อันแท้จริงก็ยังทำไปได้ อย่างจะพูดให้มากที่สุด ก็จะคงพูดได้แต่เพียงว่า ทำให้ เป็นการเตรียมตัว เพื่อไปนิพพาน ท่านลองจำคำว่าเป็นการเตรียมตัวเพื่อไปนิพพานนี่ไว้ให้ดีๆ ก็ดูเหมือนทุกคนก็พอใจและยินดีที่จะให้เป็นเช่นนั้น แต่แล้วยังจะต้องดูต่อไปว่าการกระทำที่กระทำกันอยู่นั้น มันเป็นการเตรียมตัวเพื่อไปนิพพาน จริงหรือไม่ ถ้าเป็นการเตรียมตัวเพื่อไปนิพพานจริง ก็ต้องเป็นไปเพื่อ การขูดเกลา ไม่ให้เกิดการสะสมพอกพูน เหมือนอย่าง ที่ถูกหาว่าเป็นการค้ากำไรเกินควร มากเกินไป เช่นว่าทำบุญสักบาทหนึ่ง ก็อุทิศแล้วอุทิศอีกว่าให้ รวยให้โชคดี กระทั่งให้ได้สวรรค์วิมานดังนี้ ที่มันร้ายไปกว่านั้นก็คือจะเป็นการ สะสมพอกพูนความเห็นแก่ตัว ให้มันหนาแน่นเข้า มันไม่ตรงกับความหมาย ของคำว่าบุญ คำว่าบุญ นั่นหมายถึง สิ่ง ซึ่งเป็นเครื่องชำระชะล้างบาป ที่การทำบุญ หวังให้สวยให้รวยให้ได้ วิมานให้ได้สวรรค์เต็มไปด้วยกามารมณ์เหล่านี้มันเป็นการชำระชะล้างบาปหรือเปล่า ถ้าไม่ชำระชะล้างบาปก็ไม่ใช่บุญ เป็นเรื่องบุญหลอกๆเป็นเรื่องบุญ สำหรับให้เมา ให้หลงไหล ไม่ทำให้ บาปเบาบางลงไปได้ที่ตรงไหน คิดดูเองว่า มันจะเป็นบุญ ได้อย่างไรกัน